ลูกค้าบางคน มีซัพพลายเออร์มี subcontractor ที่เป็นบริษัทขนส่งมารอเข้าท่าและ ตัดรอบ4 โมงบางคน เอางี้ไว้อะไรก็แล้วแต่ฉันต้อง pick และเสร็จเที่ยง ก็ set logic ให้ pick แล้วทั้งหมดเสร็จ ภายในเที่ยงเท่านั้นก็เป็นอีกหนึ่ง logic เพราะฉะนั้น business logic set ได้ ตามnature ของการทำงาน
เราเซตได้ทุกวันเลยไหมครับสมมติว่าวันนี้เรามีงานเร่งต้องทำให้เสร็จต้องขึ้นตู้ให้ครบอีกวันหนึ่งบอกว่าขอระยะทางสั้นสุดอีกวันหนึ่งขอเวลาเร็วสุดอะไรเงี้ยครับ
โอ้
Technically speaking set ได้
ทำได้
อืม
โอ้โห
แต่ไม่อยากจะให้ทำครับเพราะว่า
อ๋อเดี๋ยวมันจะงง
เพราะว่า เด็กเด็กจะงงเพราะว่าส่วนใหญ่เด็ก
เปลี่ยนทุกวัน
ทำงานเวลาเขาทำงานซ้ำกันทุกวันเขาจะมีความชำนาญครับพอเขาชำนาญแล้วเขาได้ระบบที่ส่งเสริมเขาก็จะทำงานได้เร็วมาก
อืม
ครับ
ผมกำลังคิดว่า จริงๆแล้วพอ voice ไปปั๊บเนี่ยมันน่าจะตัดปัญหาเรื่อง expert ไป ก็คือผมทำตามสั่งทำตามเสียงอย่างเดียวก็
อย่างเดียว
ผมจะมีความชำนาญไม่มีความชำนาญไม่เป็นไรไม่สนใจผมหยิบอย่างเดียวผมเก่งเรื่องหยิบผมหยิบหยิบหยิบเขาเรียกอะไรผมหยิบทุกวันหยิบไปแต่ผมไม่ต้องไปสนใจว่ามันอยู่
ตอน
location ไหนต้องจำเรื่องโน้นเรื่องนี้อะไรผมหยิบมันอย่างเดียวไปเลย
ครับ
เพราะฉะนั้น ในคำสั่งของ Voice ที่วันนี้บอกว่า Voice จะใช้ เรื่องของเวลาเร็วสุด ก็ผมก็ไม่รู้ว่า Voice เป็นคนบอกแล้ว Voice คำนวณให้ผมเอง
อือฮึ
หรือว่า
เออ
ระยะทางสั้นสุดผมก็ไม่รู้Voice ก็คำนวณให้ผมเองหรือว่าวันนี้ต้องให้เสร็จเก็บขึ้นตู้ก่อนเที่ยงอย่าเพิ่งกินข้าวนะ
ไม่รู้อ่ะ
อาจจะให้อะไรเดีย พักกลางวัน late ไปหน่อยนึงหรืออะไรเนี่ยเพื่อให้ทำงานให้เสร็จให้ครบก่อนแล้วค่อยไปกินข้าวอะไรประมาณนึง ก็อันนี้เป็นเหมือนกับว่าไว้มันเป็นคนสั่งแล้วก็ผมเป็นคนแค่ทำตามเฉยๆเพราะฉะนั้นผมก็เลยสงสัยว่าที่ตะกี้คำถามนะก็คือผมสามารถเปลี่ยนคำสั่งตามออเดอร์ที่ตามความเร่งด่วนหรือว่าตามลักษณะที่เกิดขึ้นในแต่ละวันได้ไหมเพราะบางวันผมอาจจะไม่ได้สนใจเรื่องเวลา
อือฮึอือ
บางวันผมบอกว่าโอ้ยนี่ต้องเร่งวันนี้ต้องเร่งอะไรเงี้ยครับ
ครับส่วนใหญ่จะมีนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่อันเนี้ยส่วนใหญ่ลูกค้าที่เอาไปใช้แล้วเป็น best practice ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ครับ น้องคนนี้เป็น picker ก็จริงแต่ว่าจะมีสไตล์การ pick อยู่3แบบนะวันนี้จะเป็น ธุรกิจของเรา วันนี้จะเป็น จะมี3แบบเขาก็จะเรียนรู้ว่าวันนี้จะเป็น batch picking วันนี้จะเป็น wave
อืม
อืม
จะเป็น time เพราะฉะนั้นเด็กก็จะรู้อยู่แล้วว่าโอเคสไตล์จะเออถ้าวัน
อืม
อืม
ไหนถ้าเป็น สินค้าที่มีรถมาเข้าท่ารอวันนี้จะเป็น batch picking ครับนะฮะสินค้าที่สมมุติถ้าเป็นของใหญ่ๆเป็นของสดอาจจะต้องเร็วหน่อยอาจจะเป็นเรา
อืม
picker มันจะมีอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ก็จะประมาณคือ
ไม่เปลี่ยน
ลูกค้า ลูกค้าก็จะมี process ตามหน้างานอยู่ประมาณ3-4แบบแต่โดยเข้าใจจริงๆอ่ะแม้แต่ตัว
อืม
manager เองที่เป็นคนระบบจริงๆเองก็ไม่อยากจะสร้างโปรไฟล์หลายๆอย่าง เพราะว่าธุรกิจคุณก็จะไม่นิ่งเหมือนกัน
อืม
นั่นส่วนหนึ่งแต่อีกอันหนึ่งที่ผมบอกว่าสมมติส่วนใหญ่ผมเคยสมมติถ้าเกิดให้เขาเป็น picker ตอนครึ่งวันเช้าแล้วตอนบ่ายเป็น replenish
Refresh
อันนี้ผมถือว่าเป็น2 role นะ อย่างเงี้ยยังโอเค
โอเค อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นทั้ง picker เป็นทั้ง replenish เป็น checker หรือเป็น อันนี้จะ ค่อนข้างจะ
Confuse ละ
confuse เพราะว่า characteristic ของ QC receive ตอนจะต่างจาก
อืม
picker เลยครับ อันเนี้ยเพราะว่าจะมีต้องมีความชำนาญรู้จักสิ่งของรู้เรื่องจะมีคือต้องเช็คต้องดู QC ได้ในระดับหนึ่ง ซึ่งจะเป็น nature ของงานก็จะต่างจาก picker เพราะนั้นเขาไม่เหมือนกันครับ
อืม อืมก็คือคุณโจก็พูดเหมือนกับว่าสุดท้ายเนี่ยก็ยังคงต้องใช้พนักงานในการจับต้องลูบคลำแล้วก็ดูอยู่ว่าไอชิ้นงานที่จะไปเติมของในเนี่ยมันใช่ชิ้นนั้นจริงหรือเปล่าเวลาตรวจสอบ
อืม
ส่วนใหญ่ใช่ส่วนใหญ่อัน
แล้วก็ ยันกับไว้อีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ
เนี้ยส่วนใหญ่จะเป็นตั้งแต่หน้างานตอนที่เขารับมาตอนวิ่งรับมาจากซัพพลายเออร์ครับถ้าไม่ผ่านก็
อืม
reject ออกไปไม่ต้องเข้าระบบถูกไหมครับอันเนี้ย
ครับ
อันนี้คุณอาจจะต้องใช้พนักงานที่มีศักยภาพ
อืมอืมอืม
ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นอันหนึ่งที่ผมพูดตอนต้นเลยไม่ใช่ routine ไม่เป็น
ครับ
repeatable
อืม
อืม
ซึ่งอันเนี้ย automation ยังสู้คนงานไม่ได้
ยาก
ครับ
ถูกไหมครับสมมุติถ้าเกิดเราทำธุรกิจขายผักอย่างเงี้ย robot ไม่สนใจหนอนเหนินรูนะแต่ว่าพนักงานอาจจะต้องชำนาญเออสะอาดไหมมีดินไหมอันนี้ไหมอ่ะไม่ผ่านนะส่งกลับไปอะไรเงี้ยอันนี้
อืมอืม อืมอืม
อืม
ยังเป็นทักษะ
อย่างไม่ได้
ที่ robot ยังทำ สู้คนไม่ได้
อืม ครับ
แต่ถ้าในอนาคต มี image เป็นมาถ่าย
ไม่แน่เออ
มีหนอนมีอะไรเสร็จปุ๊บ reject ให้เลยก็อาจจะอีกเรื่องหนึ่งครับใช่ครับแต่ตอนเนี้ยอันเนี้ย
มีเจ็ก
QC เนี่ยผมยังเชื่อว่ายังต้องใช้ human skill อยู่ ซะส่วนใหญ่ครับ ครับก็จะช่วยลดความเสี่ยงแล้วก็กรองสินค้าเข้าระบบคลังสินค้าแล้ว
แล้ว picking นี่
มี อีก
มี robot บ้างไหมคะ
Picking มีครับ
ใช้ที่ใช้ robot pick อะ
จริงๆมันมีเคยก่อนที่จะมันมี robot pick ส่วนใหญ่ก็จะเป็นระดับพาเลทแล้วครับแม่
อ่าถ้าเห็นแต่เป็น carton
เป็น carton เป็น carton เป็นโค้ดใช่
carton เป็น carton เป็นพาเลต ไม่ได้เป็นตัวเล็ก
ใช่
ไม่ได้เป็นชิ้นครับ
ๆอ่าไม่ได้เป็นชิ้น
จริงๆ piece มีครับแต่ว่า
มีไหม
เออ มีครับแต่ว่า productivity ยังสู้คนไม่ได้
อืมไม่สู้คนไม่ได้หรอก
ใช่ยังสู้คนไม่ได้ผมเคยเห็น piece หยิบมาเพราะบริษัทผมก็มีครับ สู้คนไม่ได้ครับ จริงๆสู้ได้ไหมสู้ได้ครับคุณก็ deploy ไป100ตัว1,000ตัวก็มันก็แพง <laughs> ใช่มัน
อืม
ก็เลยใช้คนกับ voice ยังเป็น good combination อยู่
พูดถึงกัน
อืม
ใช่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 
มัน
ผม
มันจะมีบางคลังสินค้าอย่างเงี้ยพี่เอ๋ยที่ผมดูแล้วหุ่นยนต์เข้าไปหยิบรู้สึกว่าจะปวดหัวเพราะว่าแค่เรามองเห็นเราก็คิดไม่ออกแล้วเพราะว่าไอ้คลังสินค้านั้นมันเก็บของหลายอย่างนะชิ้นใหญ่บ้างเล็กบ้างที่สำคัญคือผมไปเห็นเขาเก็บไอ้ซิมโทรศัพท์ที่เป็นแผ่นบางๆนะครับ
ค่ะ โอเค โอ้ค่ะ
เออเป็นแผ่นบางๆแล้ว คิดไม่ออกว่าจะเอาหุ่นยนต์ที่ไหนมาพลิกมันนะครับเพราะว่าบางทีเวลาเขาเก็บเนี่ย ถ้าเก็บมันต้องดีไซน์วิธีการเก็บด้วยเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ดีไซน์วิธีการเก็บหุ่นยนต์ก็หยิบไม่ได้ซึ่ง
ค่ะ
เราต้องไปเปลี่ยนตรงนั้นเยอะผมเห็นตอนปัจจุบันที่เขาทำอยู่ก็ยังเอาหนังกระติกรัดอยู่ครับกันมันกระเด็นกันกระจายแล้วก็หยิบทีละอันอะไรเงี้ยครับ
ใช่ฮะ ค่ะ
เพราะแบบเนี้ย แล้วก็วันนึงก็หยิบไม่ได้เยอะอะไรเงี้
ยังไงก็ต้องคนนะ
มี
ยใช้คนง่ายกว่าดูแล้วไม่คุ้มนะครับ
เออ เออ
มันใช่ครับเพราะว่าคืออย่างนี้ครับในส่วนของผมที่ทำ automation เนี่ยมันมีทั้งเป็น hard factor ที่ผมมองในเรื่องเทคโนโลยี กับอีกอันหนึงเป็น factor ของ business achievement ที่คุณต้องการอย่างเช่น productivity speed time logic
อืม
ถ้าเราดีไซน์ automation มันก็คือฮาร์ดแวร์เนาะ จริงๆมันมี
อืม
ที่ไม่ flexible ในการปรับเปลี่ยนตามหน้างานเพราะว่าคุณไม่ได้ผลิตสินค้าหรือกระบวนการธุรกิจของคุณไม่นิ่งอยู่แล้ว
ค่ะ อย่างเดียว
ใช่คุณก็แปรเปลี่ยน
อืมไม่ได้ทำแบบเดียว
ใช่เพราะฉะนั้น อันเนี้ย ก็ ถ้า flexibility ไม่พร้อมพอก็ automation ก็อาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่เหมาะสม เพราะฉะนั้นsuccessful
ที่
best practice ของ automation เนี่ยผมไม่เคยเจอลูกค้าคนไหนแม้แต่ Amazon เจ้าใหญ่นี้ที่จะ deploy automation 100%
อ๋อ
ผมใช่ครับ ผมคิดว่า best practice ที่ดีเนี่ย
อืม
งานใด ๆ ที่เป็น labor intensive
เป็นสี่
labor intensive ใช้งานคุณเยอะ process ซ้ำๆ ควบคุม quality ได้ เหมาะที่จะใช้ automation เพราะฉะนั้นใช่
ใช่
คุณอาจจะใช้ automation ในการจัดงานของคุณ 80%
อืม
อีก 10%ที่มันยังต้องใช้skill ของคนในการตรวจสอบ ใช่ ผมขอยกตัวอย่างเช่นซูเปอร์มาร์เก็ต ในซูเปอร์มาร์เก็ตที่เราไปเนี่ยครับ เรามีนมมีช็อกโกแลตที่packaging มาจากซัพพลายเออร์เรียบร้อยแล้ว อันเนี้ยมันถูก QC คัดกรองมาหนึ่งคุณอาจจะใช้ระบบ
หนึ่งเป็นชั้น
ได้
อืม
แต่ถ้าซูเปอร์มาร์เก็ตยังมีปลา มีผักที่คุณจะต้องดูปลาสดไหมผักสดไหม คุณอาจจะต้อง combine ตรงนี้
ไม่มีน้ำหนัก
ใช่ใช่
standard ไม่มี
ใช่ใช่ใช่คุณอาจจะต้อง combine ตัวนี้ เพราะฉะนั้นมันก็ยังผสมผสานอยู่ แต่สมมุติ
ค่ะ
ถ้าเกิดคุณ run ธุรกิจ ร้านคุณขายแต่นมสดกล่องหรือสินค้าที่เป็นแพ็คมาเรียบร้อยคุณไม่มีของสดที่มันเป็น
อืม
variant พวกนี้เลย
อืม
automation 100%อาจจะตอบก็ได้ใช่ครับ
ได้
เพราะฉะนั้น อาจจะไม่ได้มีสูตรสำเร็จอันใดอันหนึ่งที่ทำได้ทั้งหมดครับ
ใช่
ตอนนี้ combination ก็ยังเป็นยังไฮบริดอยู่
ครับ ยัง
ครับ
มีอีกประเด็นหนึ่งที่สงสัยอยู่ครับก็คือสมมุติว่า
อืม
ตะกี้คุณโจพูดถึง floor plan ที่ voice มันต้องมี นะครับ ประเด็นมันก็คือสมมุติ ผมวางของเกิน location เช่นมีของล้นวันนี้รับของเยอะเกินไปผมวางนอกอันนี้ไว้มันรู้ไงครับ เราบอกไว้ก่อนใช่ไหมครับ
รู้ครับ เราบอกไว้
ก็คือบอกไว้ว่า
สร้าง location
ก็คือตอน
ไป
เอาโอเค
มีครับมีครับมีครับอือฮึมันจะมีลูกค้าที่ไม่ได้มีfix
ครับ
location
fix location ครับ
เราไป put away ใช่ไหมครับ
อืม
อันนี้มีครับ เพราะฉะนั้น dialog ของผมอะต้องบอกผมก่อนผมจะสร้าง dialog ว่าคุณไปวาง location อะไร แล้วพอเขาพูดไปก็จะ
อืม
embed ตัวเนี้ยเข้าไปใน database ว่าสินค้าตัวนี้ matching กับ location อันนี้แล้วมีครับ
อืมอืม
มี
อืม
ครับ อือฮึ
ก็แล้วเออแล้ว
อาจารย์จะหมายถึงอาจารย์จะหมายถึงว่าลักไก่ไปวางแล้วไม่บอกอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ ไม่ใช่ครับสมมติว่าพื้นที่มันเต็มแล้วต้อง
ต้องขยายโล
สร้างพื้นที่ใหม่ขึ้นมาขยายพื้นที่ใหม่
อ๋ออันนั้นเขาก็ต้องสร้าง ก็ต้องสร้างสร้างใหม่
เขาก็ต้องบอกใช่ไหมครับ
มีมีครับการวาง
ค่ะ สร้างเข้าระบบ
ใช่มันวางของพวกเนี้ยมีครับ staging มีครับอือฮึ
อืม อืม
เพราะว่าผมมองอย่างนี้ครับ
แล้ว
คืออย่างนี้ครับ เราอ่ะ คอมพิวเตอร์ระบบ intelligence ไม่รู้อะไรหรอก มันรู้แค่ว่า01มันรู้แค่ data entry กับ
อืม
data exit สองอย่างเข้าและออก คนเราใช้คอมพิวเตอร์พิมพ์งานต่างๆบนคีย์บอร์ดใช่ไหมครับเนี่ยคือการที่เรา communicate แล้วเราพิมพ์สอเสือกอไก่บนคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ไม่รู้จักสอเสือกอไก่หอหีบหรอกแต่คอมพิวเตอร์รู้ว่าไอ้สอเสือคือ01001หอหีบคือ10110มันก็จับข้อมูลตรงนี้ไปนั่นคือสิ่งที่ คอมพิวเตอร์มองเห็น voice ก็เกิดเป็น data entry อีกชุดหนึ่งซึ่งเปลี่ยน จากมือเราเนี่ยไปเป็นเสียงเข้าไป แล้วก็เปลี่ยนเสียงเนี่ยเป็นโทนออกไปเป็นดิจิตอลนะครับเพราะฉะนั้นมันคือ
อืม
Data เฉยๆ อีกแบบหนึ่ง
อืม
แล้วก็ออกมาในทำนองเดียวกัน เพราะฉะนั้นประสาทสัมผัสของคนมันก็มี เราใช้ตาในการมองเห็น นะครับ เพราะฉะนั้นมันเราอ่าน Data เราเห็นภาพอะไรเงี้ยเราก็ประมวลภาพตัวเนี้ย แล้วก็บันทึก translate ผมเห็นภาพสินค้า ว่าเป็นสินค้าผมก็ translate ตรงนั้นแล้วเป็นข้อมูลดิจิตอล พิมพ์ไปในคอมพิวเตอร์ให้ระบบ เพราะฉะนั้นมันอาศัย human sense ก็คือตา
อ่าใช่
แล้วก็
อืม
พูดใช่แค่นั้นเอง
อืม
ใช่ การสร้าง
แล้ว
intelligence ก็คือสร้างโสตประสาทสัมผัสมนุษย์รับนี่แหละ
แล้ว
เข้าเป็น translate ไปเป็นภาษาคอมพิวเตอร์
แล้วไว้มันใช้พลังงานอะไรครับใช้แบตเตอรี่หรืออะไรแล้วมันอยู่ได้นานเท่าไหร่อะไร
แบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่แบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่
แล้วมันอยู่
มีหลายสเกล อยู่ได้ประมาณ8 ชั่วโมง ต้องบอกอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดใช้ตัวที่แม่เอ๋ยถามที่เป็น handheld อะครับ เนื่อมันมีหน้าจอหน้าจอเนี่ยเป็นตัว
นั่นนั่นกว่า
มันกินพลังงานประมาณ10
เปลืองกว่า
ใช่ครับแล้วเวลาเข้าไปในห้องเย็นนะครับ อุณหภูมิน้ำแข็งเกาะ
อายุสั้นลงอีก
อายุจะสั้นลงแต่ Voice เนี่ยพอมันไม่มีอันนี้นะครับ มัน save พลังงานไปเยอะมันก็เลยอยู่ได้ทน ครับอือฮึ
มันฟรีมือด้วยมือก็ทำอะไรได้เต็ม
แล้ว
เพราะว่าใช่เพราะเวลาอยู่ห้องเย็นมันต้องใส่ถุงมือใช่ไหมครับ
อ่า
เราเข้าอะไรไม่ได้ลูกค้าท่านหนึ่งที่อยู่สมุทรปราการที่เป็นอาหารแช่แข็งเนี่ยครับเวลาเข้าไปหยิบของต้องไปสองคน คนหนึ่งหยิบอีกคนหนึ่งถือกระดาษ
เพราะอีกแค่จด
ใช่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  แล้วเข้าไปได้1 ชั่วโมงแล้วก็ออกมา
ต้องออก
ต้องออกพัก1 ชั่วโมงแล้วก็เอาใบงานนั้นไปให้อีกทีมหนึ่งแล้วก็เข้าไปเพราะว่าตามกฎหมายเขาบอกว่าคือเขาต้อง1 ชั่วโมงแล้วพัก1 ชั่วโมง
ค่ะ
ปรากฏว่าการทำงานในห้องเย็นเขาต้องมีพนักงาน double
อืม
ใช่อือฮึ ซึ่งอันเนี้ยไว้ใช้แก้ปัญหาได้เลยครับ
ค่ะ
ครับ อืมวันนี้สนุกกับคำถาม
สนุก <laughs> ดีจ้ะ
ครับ จริงๆเดี๋ยว
ยังไงคะ
ได้ถ้าไม่มีอะไรก็งั้นเดี๋ยวเรา เดี๋ยวต้องเชิญให้ <laughs> มอบเวทีกลับคืนให้กับ ท่านวิทยากร เออไม่ใช่สิผมเป็นวิทยากรให้กับแม่เอ๋ย
<laughs>
ครับ
อาจารย์มีอะไรอีกไหมคะ พี่เอ๋ยจะได้ขอบคุณ น้องโจคุณภมรเดช ก็นะคะยินดีมากๆเพราะว่าวันนี้ ได้ข้อมูลเยอะ แล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านที่เข้ามาและโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องๆที่ยังห่างไกล
ครับ
automation นะคะนักศึกษาค่ะ ก็ต้องขอบคุณมากๆค่ะที่มาแชร์ข้อมูล
ครับ
แล้วก็ เข้าใจอยู่เลยจ้ะว่าลำบากพอสมควรกว่าจะคุยกับทางบริษัทที่จะขออนุญาตมาเป็นวิทยากรได้นะคะต้องขอบคุณมากๆในนามของศรีปทุมแล้วก็ TSCMP แล้วก็ผู้ที่เข้าร่วม ฟัง Round Table วันนี้ขอบคุณคุณภมรเดชศรีเปารยะรักดีนะคะจาก Dematic Country Manager ก็
ครับ
เก่งนะเพราะว่า สั่งได้ตั้งแต่ปี15นี่ก็ไม่เบานะคะ <laughs> สั่ง
เอา
เคยดูที่เป็นคลิปอะค่ะ พอเข้าไป ฉีดยาถอนฟันทำฟันน่ะ มันไม่ recognize เสียงเลยค่ะเพราะเสียงมันเปลี่ยนไป
อันนั้นก็
<laughs> มันเวอร์ไปปะมันเวอร์ไปปะ
เมื่อกี้แต่ ก็ ไม่เวอร์ครับ
มันจริงใช่ไหมไม่เวอร์ใช่ไหม
ไม่เวอร์ ถ้าในคลิปที่คุณแม่เห็นนะตอนแรกมันบางอันผมพูดไปมันก็ไม่เรียกคนไหนผม
พอพูดมันไม่ recognize ใช่ไหมค่ะ
ต้องเกรงเสียงผมก็เลยบอกว่าเทคโนโลยีตอนสมัยนู้นต้นๆนะครับมันจะเป็นอย่างนั้นแต่ตอนนี้ขึ้นเยอะ
มัน
แต่คือมันแบบว่ามันมี
<laughs>
nuance โอเค
อ่า
คนพูด รับได้
ใช่ ค่ะ
แล้วตอนนู้นน่ะคือผมจะสั่งอะไรมันไม่รู้จักกันเองผมเลยต้องไปตั้งชื่อว่าทีวีผมชื่อเดวิด
เอาทีวีโทนี่อะไรเดวิดนี่แหละ
ใช่ มันจะได้รู้จักกันเดี๋ยวนี้ไม่ต้องครับ
ค่ะ
ใช่ใช่ก็อันนั้นก็คือจริงๆอันนั้นมันคือ
เออจ้ะ
location นั่นแหละครับ
ค่ะ
ใช่ที่
อืมใช่ให้ชื่อเขาเออ
ชื่อที ใช่ให้ชื่อเขาใช่ใช่
ค่ะ
ก็
ใส่แบรนด์ให้เขา
ผมสนุก ผมก็สนุกแบบนี้แล้วอันนี้ก็เป็นจริงนะผมก็เอาวิดีโอเนี้ยส่งไปให้ฮันนี่ดูเขาเลยจ้างผมเลย
ค่ะ ดีจ้ะ เออ ค่ะ <laughs>
ใช่
จ้ะขอบคุณมากเลยเ
ครับ
ครับ
จ้าค่ะค่ะ
ขอบคุณครับงั้น
เออขอคืน
ครับขอบคุณครับ
ขอคืนเวทีให้อาจารย์อาจารย์จะโฆษณาอาทิตย์หน้าไหมคะ
อาทิตย์หน้านี้ของใครผมจำไม่ได้นะครับก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมค่อยดูที่เก่าเวลาเดิมนะ ลืมบอกพี่เอ๋ยไปครับไม่แน่ใจว่าจะได้ที่เก่าหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวดูว่าซูมจะใช้ยังไง
ค่ะ อ่าแปลว่าอะไรฮะ ซูม
ซูมอาจจะเปลี่ยน
เหรอฮะ
ว่าจะไปใช้โปรแกรมอื่นหรือเปล่าเดี๋ยวดูครับว่าคณะกำลังทำเรื่องให้มหาวิทยาลัยซื้อเพิ่มอยู่เนี่ยครับว่าจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวยังไงแจ้งช่องทางเพิ่มเติมอะไร
อ๋อค่ะ ค่ะ แต่ว่ายังไงเราก็ยังมี
ยังทำต่อ
round table เป็นประจำอยู่ใช่ไหมคะ เพราะว่าพี่เอ๋ยก็มองว่าจริงๆแล้วอ่ะเออมันก็ได้ประโยชน์แหละ
ใช่ครับแต่
นะคะเพราะว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถึงยังไงก็ยังได้ประโยชน์แล้วและยังอาจารย์ยังช่วยกรุณาเก็บไว้ดู
ใช่ครับแต่
ย้อนหลังได้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ แต่มันจะอยู่ในแอปไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแต่ยังไงก็ต้องมีอยู่แล้วแต่ตะกี้ที่พี่เอ๋ยพูดเรื่องของว่าตั้งแต่ปี25อะไร2015นะที่ไว้จริงๆมันเก่ากว่านี้แล้วมนุษย์เมียนี่สั่งไว้มาตั้งแต่ไหนแต่ใดแล้วไปซักผ้าไปทำกับข้าวไปถูบ้าน
ค่ะ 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 ใช่ <laughs> ดูว่าไว้ที่บ้านใช่ไหมเนี่ยอาจารย์
ใช่ใช่ครับ
<laughs> ค่ะ
ก็ไว้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเราทำตามนะเราไม่ปฏิบัติตามไม่ได้เลย
ไม่ไป ไม่
ทำอะไรไม่ได้
ค่ะ
ครับผมก็วันนี้ต้องขอบคุณพี่เอ๋ยนะที่เชิญคุณโจมาแล้วก็
ขอบพระคุณค่ะอาจารย์
อย่างที่บอกว่าคุณโจจองเรื่องของอะไรนะ
ไมโครฟู
micro
Micro fulfillment ค่ะ
micro fulfillment ก็
ค่ะ
เดี๋ยวดูเวลา timing ของพี่เอ๋ยถ้าเกิด timing พี่เอ๋ยไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวดู timing ของศรีปทุมหรือว่า timing
ได้
ของทาง
เดี๋ยวแบ่งกันนะ จ้ะ
ใช่ครับเดี๋ยวยังไงก็ต้องดูคุณโจสะดวกวันไหนยังไงแล้วเดี๋ยวเอาเรา
ได้ครับ
นัดกันอีกทีนะครับก็วันนี้
ได้ครับ
ค่ะ
เราได้สาระได้เนื้อหาแล้วก็ สนุกโดยเฉพาะในส่วนที่คุณโจนำเสนอเนี่ยแบบเราเข้าใจเรื่องของ voice มากขึ้นแล้วก็ เห็นภาพว่าจะใช้งานยังไงแล้วก็รู้ว่าระดับมันอยู่ตรงไหนนะครับเราจะต้องเตรียมหลังบ้านเรายังไง
อืม
นักโลจิสติกเราจะต้องทำยังไงได้บ้างอย่างเงี้ยครับครับผมก็ต้อง
ค่ะ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็เอามา implement เลยนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ได้ครับทุกอย่างต้องวางแผนเรียบร้อยแล้วครับใช่ครับ
ค่ะ ค่ะอืม
ครับผมครับวันนี้
ค่ะ
ครับ
ต้องขอบคุณคุณโจมากครับยังไงก็เราพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครั้งที่192นะครับไว้หัวข้ออะไรเดี๋ยวเราประชาสัมพันธ์อีกทีครับสัปดาห์นี้ขอบคุณพี่เอ๋ยขอบคุณคุณโจมากครับลากันไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
192 ค่ะ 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 ขอบคุณมากนะโจค่ะค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณพี่เอ๋ยครับ
สวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เอาน้องพูนยศก็เพิ่งออกไปนี่ น้องพูนยศ ที่เคยอยู่ Eternity ค่ะ
บอกวันนี้คุณโจเล่าสนุกแล้วก็ผม นึกภาพออกแรกๆยังนึกไม่เคยออกว่าไว้มันทำงานยังไงแต่พอเล่าปุ๊บนึกออกเลยว่าการที่คนมันคิดเนี่ยมันคือจะก่อให้เกิด
เพราะว่า
human error เพราะฉะนั้นวิธีที่ง่ายที่สุดดีที่สุดก็คือไม่ต้องคิด
อืม
<laughs> ทำแบบไม่ต้องคิดใช่ครับ
ทำได้เลย ใช่ใช่เรื่องนี้ผมอินด้วยเพราะผมทำมาตั้งแต่ต้นเลยครับ เรื่องนี้ผมทำมาตั้งแต่ต้นอินแล้วก็อย่างอันนั้นวิดีโอเรื่องจริงคือผมสนุก
สนุกด้วย <laughs> ใช่ไหมอืม
สนุกกับการทดลองเอามาทำอันนี้มาทำอะไรอย่างเงี้ยสนุกเออแต่โดยคือจริงๆเรื่องพื้นฐานผมก็เรียนวิทยาศาสตร์มาเพราะฉะนั้นเรื่อง computer gaming พอได้อยู่ แต่ในเชิงงานเนี่ยผมชอบ คุยทางด้าน ทางด้านธุรกิจมากกว่าพอเราคิดได้เราก็เออเออให้น้องๆ engineer ทำแต่เราเล่าให้เราถนัดกับการคุยกับลูกค้ามากกว่าครับแต่ว่าเออจริงๆแพลตฟอร์มของบริษัทก็ไม่ได้ present แบบนี้ครับแต่ผมก็นั่งคิดจะทำยังไงให้คนเข้าใจง่ายเพราะว่า
เข้าใจง่ายใช่
ใช่ครับเข้าใจง่ายเพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าเวลาคุยกับผมบอยทุกคนจะไม่เข้าใจ ครับอือฮึ
ครับ
ครับไม่ค่อยเข้าใจก็เลยพยายามคิดเอ๊ะทำยังไงจะอธิบายให้ฟังง่ายๆครับอือฮึ
มี message ขอบคุณมาในห้องแชทเยอะนะคะ
ตะกี้
มากขอบคุณมาก
ครับ
จ้ะ
ใช่ ใช่จริงๆจริงๆมันมีอีกอันหนึงผมก็แทรกนิดจริงๆมันมีเคยเหมือนเอ๊ะหรือเราจะใส่เป็น
ครับ ตะกี้ผม ครับ
Google Glass แล้ว
เออ
อันนั้นผมก็เคยทดลองครับเคยเหมือนกัน
เออ
คืออย่างนี้มันก็ใช้ voice ก็คือเสียงแล้วก็แปลไปเป็นดิจิตอลลงข้อมูลใช่ไหมครับอันนั้นก็คือ image แต่พอเอาเข้าจริงๆ image ทำช้ากว่า
อืม
อืม
แล้วมันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งครับ image คือมันจะมีปัญหาที่เขาเรียกว่า line of sight line of sight หมายความว่า สมมติสินค้าที่อยู่บนหน้า shelf มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับคุณจะต้องมองตรงอ่ะ
โอ้โหต้อง เออ
อืม
เอียงไม่ได้พนักงานเตี้ยพนักงานสูงอ่ะ
ไม่ได้ยังไม่ได้
คือ
อืม
พนักงานเตี้ยพนักงานสูงอะอะไรเงี้ยมันคือมันมี
เออ เออ ใช่
factor เข้ามา
มีข้อจำกัดเยอะ
ข้อ
มี
เออ
จำกัด
ข้อจำกัด
มีข้อจำกัดใช่เออเออสู้ voice ไม่ได้
ใช่ ใช่ มีคนบอกว่า ใช่มีคนบอกเอ๊ะแล้วโดรนล่ะโอ้มันมีดีเบตคือเนาะมันมีแบบ
อ่า
เนี่ยพอเราพูดถึงเทคโนโลยี 4.0 โอ้ทุกคนก็ช่วยกันคิดมีหลายแบบทีนี้แต่จริงๆแล้วทุกคนบอกว่าจริงๆแล้ว common sense อ่ะ human อ่ะ มันมี sense ใน คือสมองของคนกับ intelligence คืออันเดียวกัน เรารับข้อมูลผ่านตาผ่านเสียง ใช่ไหมครับมีมิกี่ส่วนเพราะฉะนั้น จริงๆถามว่าเวลาคนไป pick เขาต้องการเห็นของไหมจริงๆไม่ต้อง เขาแค่มีคนบอกให้ไปถูกเพราะฉะนั้นคือมัน
อืม
define มาแล้วว่าจริงๆแล้วแค่เสียงคนก็ปฏิบัติงานได้
อืม
โอเคแต่ว่าโอเคน้องก็ไม่ต้อง ตาบอดอาจจะมีลำบากในการเดินอะไรเงี้ยแต่หมายความว่าเขาไม่ต้องวิเคราะห์เพราะฉะนั้น มันมุ่งประเด็นไปในเรื่องของexecution และการเพิ่ม productivity ครับ
อืม
อืมใช่ productivity
ใส่ ไอ้เรื่องใส่แว่นนี่ผมกลัวปวดหัวด้วย
พออีกหน่อย เออ
เพราะว่าอันนี้จริงๆผมเคยพูดมาว่าที่เขาเคยพูดกันว่าอีกหน่อยคนไม่จำเป็นต้องฉลาด
อืม อืม
แล้วอันเนี้ยครับผมมองไปถึงที่ว่าเอ้ย อีกหน่อยเนี่ยสมมุติ อ่ะผมคิดว่าอาจารย์น่าจะเคยเห็นมันมี การเรียนรู้ในเชิงวิศวกรรมอย่างนี้ครับเด็กที่เรียนช่างกลเนาะต้องถอดเครื่องยนต์เขาเอา AR มาใช่ไหมครับให้นักเรียนใส่แว่นเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นเครื่องยนต์เป็นสามมิติเรียบร้อย
อืม ครับ
อืม
ใช่ไหม
อืม
voice สั่งและถอดวิธีการถอดนะอะไรอย่างเงี้ย
ทำงี้เออ
ใช่เพราะฉะนั้น voice นี้เป็น innovation เริ่มต้น ที่ จะเกิดกระบวนการ shift ของการเรียนรู้ของ human กับโลก
อืม อืมกับ
ใช่ ต่อยอดก็จะเป็น A ก็ AR มาใช้รวมกับ voice ครับอือฮึ ตัวเนี้ยครับเพราะฉะนั้นเด็กๆจะเรียนรู้เรื่องยากๆอย่างเช่นเมื่อกี้ที่คุณเมื่อกี้ใครถามผมนะเรื่องหมอเนี่ยครับ
หมอผ่าตัดเนี่ยนะ
หมอผ่าตัด
เออ
ต่อไปนี้คือเขาคุณสร้างโปรไฟล์เรื่องของหุ่นยนต์เออของคนได้ใช่ไหมครับเป็นอนา
คน อืม
ใส่ Google เพราะฉะนั้นพอใส่ Google ครับคุณจะเห็นภาพคน
อนาโตมีหมด
ไก่อยู่บนหน้าเตียงแล้ว
อืม
voice โอเคเพราะฉะนั้นคุณเจอปัญหาคุณพูดผ่าน voice voice ไปดึงข้อมูลมาให้จาก Big Data
เออ
สมมติเรื่องขอตรงนี้เป็นไง voice วิ่งไปหามาให้อ๋อมันคืออย่างนี้นะคุณต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นะเพราะฉะนั้นอีกหน่อยทุกคนจะเป็นหมอได้ทุกคนจะเป็นช่างได้
อืม
ครับ ใช่ หมายถึงเรียนรู้นะเรียนรู้ได้
อ่าอ่าอ่า
แต่จะอยากจะเป็นอาชีพนั้นอีกแบบ
เนี่ยประสบการณ์
ใช่ใช่คือระบบพวกเนี้ยมันจะสร้าง holistic ให้ทุกคนทำได้เองหมด
อืม
อืม อืมใช่ มันผมมองในอนาคตจะเป็นอย่างนั้นแต่ไม่รู้จะทัน
เราจะอยู่ทันหรือเปล่าใช่ไหม
น่าท่าจะแย่
ใช่ใช่อืมเรื่อง
คุณ
ค่ะ
เรื่องนี้ก็สนุกครับ
คุณ คุณโจอาจจะอยู่ทันของผมอาจจะไม่ทัน
จบ ไอ้ไม่แหละพี่ไอ้ยิ่งแย่เลยอาจารย์ค่ะ
ผมคิดว่ามันน่าจะเกิดภายใน10 ปีนี้แหละครับเพราะว่าเทคโนโลยี
10 ปีเหรอโอ้โห
ผมคิดว่ามันน่าจะเกิดไม่เกิน10 ปีเนี่ยครับเพราะว่าทุกอย่างมันเร่งมา คือ
อืม
มันเร่งมาเพราะว่าตอนนี้ชิปมันไปได้ถึงระดับ นาโนแล้วใช่ไหมครับ
นาโนใช่ไหมอืม
นาโนนี่คือ-12ใช่ไหม ลบpower -12ครับนาโน pico ตอนนี้นะ-9นาโน-9
เก้า
pico มันจะเป็น-12นะลบติดลบ power ก็คือ1มิลแล้วแบ่งเป็น12ก็คือ
อืม ครับ
1,000 ล้านส่วน
อืม
มันจะลบไปซึ่งอันนั้นมันทำได้เมื่อไหร่ก็คือนั่นหมายความว่าคอมพิวเตอร์มันทำงานเร็วขึ้น
โอ้โห เร็วขึ้น
พอเร็วขึ้นเพราะทุกอย่างพวกนี้ครับมันต้องการ คอมพิวเตอร์หลังบ้านที่มันจะช่วยประมวล ข้อมูลให้ ใช่ครับ ตอนนี้ผมว่าเราติดเฉพาะในเรื่องของ capacity ของคอมพิวเตอร์
ไป
ที่มันจะช่วยเราประมวลผล
ความสามารถ
ใช่ใช่ส่วนในเรื่องประสบการณ์ที่ผมทำอันนี้ส่วนใหญ่ ที่ผมเจอก็ส่วนใหญ่ ทุกคนจะคิดว่าเมื่อกี้ที่แม่เอ๋ยบอกว่าซื้อไปแล้วใช้ได้เลยจริงๆใช้ไม่ได้มันกลับไปที่ principle อะ business process ส่วนใหญ่จะไม่มีใช่อือฮึ
ค่ะ
ใช่ก็พวกลูกค้าเจ้าที่ผมจะเจอพวกนี้ครับแม่เอ๋ย ลูกค้าจะเนี่ยยอมนะยอมไม่ใช่ยอมโอเคงั้นพักคุณก่อนเดี๋ยวไปอัปเกรดอีก
พักไว้ก่อนอ่า
3 ปีถึงกลับมาคุยกันใหม่ ใช่แต่ว่าเขา
กลับไปล้าง
พื้นฐานไม่พร้อม
ใช่แต่ เขาทำรถแมพของเขา
ไม่ได้
ว่าอีก 10 ปีก็จะไปยังไงอันเนี้ยโอเค
ค่ะ ค่ะค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณพี่เอกครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีจ้าโจค่ะสวัสดีค่ะค่ะขอบคุณค่ะ